ที่จังหวัดศรีสะเกษมีการจัดมหกรรมอาหารปลอดภัยเพื่อสุขภาพ แบบอร่อยแบบแซ่บนะครับ ไร้แอลกอฮอล์กันครับ การจัดงานนี้จัดขึ้นอยู่ที่สนามหน้าที่ว่าการอำเภออุทุมพรพิสัยครับ จังหวัดศรีสะเกษ โดยมีนายธาตรี สิริรุ่งวณิชครับ รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ เป็นประธานเปิดโครงการมหกรรมอาหารปลอดภัยและโภชนาการเพื่อสุขภาพ อร่อยได้ไร้แอลกอฮอล์และก็ปลอดโฟม จัดขึ้นมาเป็นครั้งที่ 20 นะครับ ประจำปี 2568 เริ่มต้นก็คือจัดขึ้น 9 ถึง 13 ธันวาคม โดยทางเทศบาลตำบลกำแพงบูรณาการร่วมกับทาง สสส. ภาครัฐ ภาคเอกชน รวมถึงประชาชนในเขตเทศบาลตำบลกำแพงครับ ริเริ่มโครงการมหกรรมอาหารปลอดภัยและโภชนาการเพื่อสุขภาพ อร่อยได้ไร้แอลกอฮอล์และปลอดโฟมนะครับ เพื่อส่งเสริมสุขภาพของพี่น้องประชาชน ส่งเสริมให้ผู้ประกอบการครับ ได้จำหน่ายอาหารที่ดีที่สุดนะครับ อาหารที่ดีนะครับ สะอาดรสชาติอร่อยตามหลักการ Clean Food Good Taste และกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้กับประชาชนกันนำ ที่สำคัญรณรงค์ให้ผู้ประกอบการงดใส่โฟม เน้นการใส่บรรจุภัณฑ์มาจากธรรมชาติกันนำ โดยดร.ณัชยา แก้วนุ้ยครับ ผู้รับผิดชอบโครงการนี้นะครับ บอกว่าสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือ สสส. มุ่งเน้นการขับเคลื่อนเครือข่ายในการส่งเสริมสุขภาพ สร้างการเปลี่ยนแปลงในสังคม ได้รับการพัฒนา ลดละเลิกเรื่องของยาสูบ เรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ รวมถึงการใส่ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ลดการใส่โฟม คาดหวังให้คนในพื้นที่มีสุขภาพนะครับ กายสุขภาพใจที่ดี มีชีวิตที่ยืนยาว อยู่ในสังคมไทยอย่างมีความสุขนั่นเอง เห็นเครื่องหมาย Clean Food Good Taste
ค่ะ
ต้องบอกว่าได้รับการรับรอง
ปลอดภัย
สะอาดรสชาติอร่อยครับ